ผู้ใดมาพี่น้อง พูนมาฮอดแล้วก็ย่างเลาะ มาฮอดแต่เช้าก็ย่างเลาะจ้าพี่น้องจ้า ดูล่ะพี่น้องมาฮอดจักเอาหยังให้กัน พ่อกับลูก โอ้ย โอ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนั่น มาลัยน้ำใจเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า
ไปหาไอ้ไม่รู้
พี่มิวนอนอยู่ลูก
หาปุ่มไอ้เมตูน ดีใจ
ดีใจหลายบ่
ดีใจอะไร
โอ้ย อึ๊บโอ้ จากเดนมาร์กจากพี่สาวเดนมาร์กแล้วก็อีกอีกหลายๆท่าน ว่า
ดูแม่ดู ให้กำลังใจพ่อ
เนี่ย
เนี่ย ข้างบนอ่ะ
อ่าน
ให้กำลังใจ คำมอด
เอาคืออ่านออกคือเก่งแท้ ฮะ
อันนี้หนูอ่านไม่ออก
สาธุ
สาธุ
รักพี่อุ๋งอิงไหม
ครับ
พี่อุ๋งอิง พี่ฮักแพง อ่า
ขอบคุณค่ะพ่อก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวย
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงสตังค์พี่อุ๋งอิง
ได้พันหนึ่ง
ๆจ้ะ
สองสามพัน ได้สามพัน
มาฮอดเขาก็ให้ข้อยออกมานอน โซฟาเบิ่ง
แม่ปิดประตูหน่อย
พ่อกับลูก
ปิดประตูให้พ่อหน่อย เดี๋ยวพ่อไม่ให้ยืมตังค์หรอกแม่เรามีพื้นที่อยู่ได้หลายที่แล้ว
เอาไว้ทำอะไรนะลูก
ไว้จ่ายพื้นที่
ไว้ที่อะไร
ไว้จ่าย เราไปซื้อรถเราคันเดิม จ่ายรถเราคันเดิม รถเข็น
เอาเอาไว้จ่ายหยังก่อนลูก จ่ายค่าน้า
จ่ายค่ารถหนูอยากเอารถกลับมา
<laughs> ความคิดเด็กน้อยเนาะ มาหน่อยแม่ เอาเก็บดีๆลูก แล้วท่านนี้เจ้าท่านนอนไปเนี่ยหรือเลิกแล้วก็มาเลย
อาจารย์
ฮะ เลิกแล้วมาเลยเจ้
อืม อะไรนะ
ดาปีดาปีดาปีดา ปีดา ปีดา ขอบคุณพ่อด้วย
ขอบคุณค่ะ
ปีปีดาปีดาปีดา
โอ้โห
ปีดา
เงินขวัญถุง เงินขวัญถุง อีหลาน้อย อุ๋งอิง ได้แล้วเด้อจ้า ขอหนึ่งแบ่งแล้วให้สองแบ่งจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ พี่น้อง
นี่มัน
มาหอดเบิ่งมาสำรวจ
มานี่
มาสำรวจร้านกาแฟ
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย มานี่
อืมไปคิวนะ
สองคิ้วค่ะ โอ้
หาสีมาทาเบิ่งอันนี้
โอ้ยน้ำล้นถัง น้ำล้นถังนั่น
พ่อ ท่อน้ำที่เติมน้ำอ่ะมันแตก
อันนี้โต๊ะนี่
แม่
มัน
แม่นจ้ะ
บ่เป็น
แม่นจ้ะ วันนี้เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้มันจะต่ำแน่นิดนึง แต่ว่านั่งสบาย สวัสดีช่องต้าวลูกตาลเนี่ย
สวัสดีจ้า
ตื่นแล้วค่ะ ตื่นกันกวนกันมาแล้วค่ะ
เอานี่ทิ้งแม่
ทิ้งขยะด้วยลูก ทิ้งขยะ อย่าทิ้งมั่ว
ผู้ใดมาต่อไฟให้
ต่อเองจ้ะ <laughs> เตยต่อเองไฟอ่ะ
ทำให้มันสะอาดสะอ้านเด้ออย่ามักง่ายเด้อ หยังก็ได้ ไม่รู้ได้มากคือมือแล้วมาให้
เราบ่ได้มาซุมื้อเราว่างเราค่อยได้มา
ตา ไปตามพ่อ
ต้นไม้พ่อทำไมไม่โตหนูไม่รดต้นไม้ให้พ่อเหรอ
พี่มิวอ่ะชอบหนีออกจากบ้าน พี่มิวคนเดียวที่พ่อขอ
ช่วง ประมาณตีใดลูกเดี๋ยวแม่เบิ่งเบิ่งนาฬิกาดูตีใด
ตีสามสิบเอ็ด
ศูนย์อะไร
ศูนย์ ห้าสามสิบเอ็ดนาที
ศูนย์ห้าสามสิบเอ็ดนาทีพี่น้อง เรามาหอดประมาณตีสี่เกือบตีห้าจ้ะ พูด
เอ้ย
โอ้ยมันมืดบ่เห็น
โมเมน
อันอันนั้นถนนสี่เลนได้จ้ะพี่น้องจ้ะย้ำ
ศู ศูนย์ห้าจุดจุดสามสิบสองตีแล้ว
มาหอดแล้วก็สำรวจต้นไม้แล้วโลดจ้าพี่น้องเด้อปานใดก็สำรวจต้นไม้ ถึก คนหักต้นไม้
กัดอยู่บ่
<laughs> อากาศยามมื้อเช้าเย็นเย็น มาแล้ว เอา ว่ามื้อนี้เราเสียดอีหยังอีกเนาะพี่น้อง มาก็บ่นอนเด้ พูน ย่างสำรวจยัง พูนอยู่ข้างสระน้ำพ่อพี่น้อง โอ้ยเรา เราขึ้นฮอดหม่องเรานอน <laughs> ขึ้นฮอดปี ลูกชายหล่ามาแล้ว
บ้านเออ